สวัสดีครับจากช่องพอไพศาล Channel เด้อวันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในงาน
อยู่ตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวอาตมาจะเดินสายให้ เดินสายสิญจน์ให้สายสิญจน์สายเสกก็ถอดยอดมงคล
ยกช่อฉัตรที่วัดมะเกลือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพาพี่น้องไปดูไปชมบรรยากาศในงาน
นะเดี๋ยวญาติโยมก็ยืนกันให้เต็มบริเวณ
อ๋อบรรยากาศอย่างสวยอย่างงามเลยพาพี่น้องไปดูไปชม
นะยืนให้เต็มบริเวณ
บริเวณในงาน ยกช่อฉัตรที่
แผนกปฏิคม
วัดมะเกลือใหม่เด้อพาพี่น้องไปดูไปชมกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูไปชมบรรยากาศรอบๆงานเนาะ
แผนกปฏิคม จากฝ่ายการต้อนรับ นะ
ครับขอพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในงานยกช่อฉัตรเด้อยกช่อฉัตร
เวลาเขียนชื่อ นะเวลาเขียนชื่อของเราเนี่ยนะ
อ่าอยู่ที่วัด
นะเขียนให้ได้ห้าเส้น
บ้านมะเกลือใหม่เนาะพาพี่น้องมาดูไปชมบรรยากาศในงานเนี่ย
นะ คือฉัตรทั้งห้าฉัตร
สวยงามมากๆเลยแล้วพาพี่น้องมาดูไปชมเด้อเนี่ย
นะฉัตรเอก ขึ้นกับใหญ่กลางส่วนฉัตรบริวารก็ฉัตรจตุรทิศนะจะแปลว่าสี่ในทิศทั้งสี่นะก็จะฉัตรรองลงไปนะ ผลกี่ครั้งกี่หนก็สู้น้ำมนต์เพียงหยดเดียวไม่ได้ แต่ถ้าว่าน้ำมนต์น้ำบ่อน้ำคลองเห็นยังต้องเป็นรองน้ำใจ น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าน้ำใดๆคือน้ำใจด้วยศรัทธา นะฮะน้ำใจด้วยศรัทธา ยอมอย่ามัวแต่เขียนชื่อนะอย่าลืมบรรจุพระสมเด็จกันด้วย ที่พานยักษ์นั่นเชียว นะฟังแล้วน่ากลัว ไม่ใช่นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาหุ สัมก็สัมดิเพราะอาตมาเนี่ยถ้าเรื่องบาลีไม่ปล่อยใครง่ายๆนะ เพราะว่าอักขระแค่มันหลุดตัวเดียวเท่านั้นแหละ มันวิบัติเลย อย่างก็ที่มกทายกถวายภัตตาหารงานศพ มะตะกะภัตตานี้ และก็มะกะตะภัตตานี้เอาแล้วสิอาหารพระอาหารลิงเลือกเอาเองจะว่าคำไหน <laughs> มะตะกะก็คือนี่ไง ของผู้วายชนเป็นมนุษย์แต่ธรรมะกะตะเรียบร้อย อาตมากับหลวงพ่อเนี่ยถ้ามกทายกคนไหนว่ามะกะตะอาตมาจะนั่งเฉยไม่ฉันนะครับเพราะเขาถวายลิง เนี่ยแค่บาลีอักษรตัวเดียวนั้นจบ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งนะโมเนี่ยนะก็คือนะตัดก็คือตัดสะคือสะสัมคือสัมอย่าไปสาม นะถ้าสามแปลว่าไงอ่ะมันแปลไม่ได้ นะ อ่าเริ่มมาแล้วดูเวลาให้ด้วยเช็คเวลาให้ด้วย เช็คเวลาหน่อย นี่ชุดไหนชุดไหน เจ้านายอำเภออยู่ไหนเอ่ยนายอำเภอรูปหล่ออยู่ไหน เจริญพรข้างหน้าหน้าเลย จ้ะจ้ะผอ นี่นี่เดี๋ยวผอจัดจัด เอ๊ะเห็นมีเห็นหลวงพ่อบอกว่า ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมา โยม คุณโยมพี่วิจิตรจันทระนมไมไม่รู้มาหรือยังไม่รู้ เนาะ คุ้นเคยกัน ก่อนที่แกจะมาอยู่โคราช แกไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่แรกจังหวัดแรกในประเทศไทยคือแกเป็นผู้ว่าที่เพชรบูรณ์ก่อนเมื่อก่อนแกเป็นนายอำเภออยู่นี่แล้วมาตอนหลังแกไปดำรงตำแหน่งที่ว่าที่เพชรบูรณ์แล้วก็ชื่อแกก็ไปตกออกจากเพชรบูรณ์ไปชัยภูมิหลังจากนั้นมาอยู่โคราชไม่ได้ไปไหนเลย รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วเจริญพรนะคุณยอมนะเช็คเวลาให้ด้วยนะเดี๋ยวเกิน นะหนึ่งสองสองเก้า
ครับมาชมบรรยากาศในงานท่านนี้ยกช่อชัดเด้อพี่น้องอยู่ที่วัดมะเกลือใหม่ ยกช่อฟ้ายกช่อชัดที่วัดมะเกลือใหม่
จากเขียนชื่อนะ อันนี้ผ้าห่มเจดีย์
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานนี่รอนางรำ
นะผ้าห่มองค์เจดีย์หลวงผ้าผูกขัดอยู่ทางโน้น
นางรำก็รอจะรำกันเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศในงาน
นะแล้วก็อย่าลืมบูชาพระสมเด็จด้วยนะ
นางรำก็สวยๆงามๆนะนางรำนางรำก็เริ่มทยอยมาแล้วนางรำเนี่ย
อธิษฐานพระสมเด็จใส่ลงไปในไหใบใหญ่นั่นด้วยนะโยม
พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย
นะเพราะว่าความปรารถนาของหลวงพ่อพระครูปัญญาวัฒนกิจ สี่องค์นะหลวงพ่อ หลวงพ่อจะไปอยู่ที่ไหน
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงาน
ตอนนี้บรรจุไปสามแสนกว่าและแสนที่สี่โยมอย่าลืมโอ้อย่าลืมมาโอ้เอลังเลใจเนอะ
ยก ช่อชัดที่ วัดมะเกลือใหม่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงาน
เพราะว่าความโอ้เอลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอน
นางรำก็เริ่มทยอยมาแล้วนางรำก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วเนี่ย
วันนี้เรามางานยกยอดฉัตรเจดีย์สีบัว
ยกช่อชัดที่วัดมะเกลือใหม่เนาะ
เจดีย์สีพุทธบูชา
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเด้อพี่น้องเนี่ย
นะเราก็จะต้อง ตั้งสติ หรือให้เจริญสตินี้หากจะให้สมปรารถนา เห็นขันห้าข้ามาแต่ทางหลงทาง
มากล่าวหลายๆท่านมาจากทางไกลโดยเฉพาะถึงเมืองนครราชสีมา
อันนี้กองอำนวยการ
ก็ทราบข่าวว่าก็
เดี๋ยวนี้กองอำนวยการนะพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ
คุณหญิงโมได้เอาชนะ เจ้าอนุวงศ์เรียบร้อยแล้วก็จึงได้รับคำสั่งให้เดินทางกลับพระนครเมื่อกองทหารกลับแล้วชาวบ้านก็จึงได้ย้ายวัดจากที่เดิมมาตั้งบริเวณที่กองทหารพักแรมและชาวบ้านส่วนใหญ่จึงขนานนามว่าวัดใหญ่ชุมพลเพราะเป็นที่รวมพลของกองทหารตั้ง เป็น และได้ดำเนินการ สดหลังแรกเมื่อประมาณพศสองพันสี่ร้อยสิบ ก็รื้อถอนออกและดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังที่สองประมาณพศ
บูชา บูชา แล้วก็ผูกได้เลยครับนะตอนนี้ให้โอกาส พอถึงเวลานั้นเหลือแค่เจ็ดผืนเจ็ดสีนะครับเวลานั้นเราจะไม่มีเวลาใครอยากจะ ทำบุญร่วมกับเจ้าภาพทั้งห้ายอดขอเรียนเชิญครับตรงนี้นะครับนะ ผ้าเจ็ดสีนะครับ จะได้เด่นสง่าแล้วก็อัญเชิญขึ้นไปอยู่ เหนือยอดพระมหาเจดีย์นะครับนะฉะนั้นใครอยากจะสูงส่งจะมีอาชีพหน้าที่การงาน สูงเด่นนะครับก็เรียนเชิญครับนำภาวนาเมตตาอธิษฐานบารมีเอานะครับนะจากจะเด่นกว่าคนอยากจะสูงกว่าคนก็มาขอได้นะครับอย่าให้เราได้ตกต่ำชีวิตของเราเนาะอนุเชิญพี่น้องได้ประนมมือ นะครับ ด้านกลางด้านล่างนะครับ ครับ ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านเดชฤทธิฉายในพระสูงเนิน จุดธูปเทียนเครื่องบวงสรวง ด้านหน้าพระมหาเจดีย์พุทธบูชาครับ
อันนี้นางรำเด้อนางรำอ่านางรำรอ
ทุกท่านประนมมือ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่านครับ
รอรำบ่ายโมงรอรำบ่ายโมง นางรำที่สวยงามๆเนี่ย ทั้งสวยทั้งงามเลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโรกุ
สิบห้าชั้นดิน พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกา พระจตุโลกบาล ทั้งสี่ ปู่ฤาษี ทั้งร้อยแปด แม่นางธรณี ข้าพเจ้า ขอถวายเครื่องสังเวย และบัลลังก์หลวงพ่อ บายสี
ปรึกษาหลวงพ่อ
ครับมาชมบรรยากาศในงานเด้อพี่น้องในงาน
ของจริงอ่ะเจริญพรโยมผออันนี้
ที่ยกช่อฉัตรที่วัด
จ้าแบบไหม
วัดมะเกลือใหม่เด้อพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงาน
ระบบไมค์ถ้าโทรศัพท์เข้ามาในเขตนี้เยอะมันจะตัดไปเรื่อยเพราะมันเป็นระบบคลื่น นะเป็นระบบคลื่น สิบสองนาฬิกาใกล้ได้เวลาแล้วเดี๋ยวอาตมา มีเลขหกด้วย
ชมบรรยากาศในการ
ศูนย์แปด เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาจะไปรอโยมอยู่ข้างบนใช่โยมแม่สุดใจใช่ไหมเนี่ย โยมแม่สุดใจใช่ไหม ฮะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่โยมแม่สุดใจป่ะไม่ใช่โยมแม่สุดใจมาย่าง
มาชมบรรยากาศในงานนะพี่น้องเนาะ
มาแล้วใช่ไหม อ๋อโยมแม่สุดใจโยมพ่อเสย
นางรำนางรำก็จะรอรำอยู่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ
โอ้ ทองที่จะหล่อถัดมาว่าจะแจกใคร
ครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาลชาแนลก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม
ช่วยช่วยช่วยลาหน่อยเนี่ย ช่วยลาข้างบนหน่อย
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลือกกดไลค์ก็ขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็หากพี่น้องให้กำลังใจผมเด้ออย่าลืมเด้อกดกระดิ่งดังแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ
ลา บนนั่นนะ ลาของข้างบนด้วยเอาเจ้าหน้าที่มาลาข้างบนให้หน่อย
ก็ได้ให้กำลังใจผมก็ขอขอบคุณมากคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย love love